ครับสวัสดีสิบทคหกเจ็ดนะครับ เวลาประมาณ หาโมงครึ่งครับอู้กำลังนำส่งรถลูกค้าครับ ลูกค้าทางบ้านดุงครับบ้านดุง บ้านใกล้เรือนเคียงครับชุดใหญ่เลยนะครับ อาร์ ที ร้อยครับโครงหมีคูณหมีคูณ ยอดรถไถนาหมีคูณนะครับเดิมๆครับน็อตไม่เคยขยับครับพร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับ สาลี่เหล็กอย่างดีเลยนะครับ สาลี่เหล็กสาลี่เหล็ก เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ กำลังออกเดินทางนะครับ ครับสวัสดีสิบทคหกเจ็ดนะครับวันรัฐธรรมนูญครับ โอ้ยส่งงานครับส่งงาน ขอบคุณลูกค้าทางบ้านดุงนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับหนองกานนสิมมาวาสันเอาครบเซตเลยครับ สิไปขนอ้อยวาสันครับ <laughs> ครบเซตนะครับ อาร์ ที ร้อยครับโครงหมีคูณ หมีคูณคูณสวัสดิ์ ว่าสิบ่ขายครับสลี่ตัวนี้ครับผมหวง <laughs> ครับนี่ เพิ่นได้ขอครับเสียวไปขนอ้อยว่าสั่น อะ รอรอเพิ่นมารับนะครับบริจาคเงินเพิ่นครับ โอ้ยจุดคำครับเดินทางครับวันนี้ อาร์ ที ร้อย โครงหมีคูณคูณสวัสดิ์ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องช่อง YouTube บ่าวจงพาเลาะครับยังว่างอีกหลายคันเด้อ นะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ สอง แปดครับ สวัสดีสิบทคหกเจ็ดครับโอ้ยดูเดือดเลือดพล่านครับขณะนี้เวลาครับหกโมงยี่สิบแปดนาทีครับ กำลังนำส่งรถลูกค้าครับผุนเบิ้งสวนยางพุ่นครับอุ้ย พิกัดบ้านดุงครับหนองกานนสีมาครับอุดรธานี
สัญญาต้องเป็นสัญญาครับว่าจะมาส่งลูกค้า ตอนค่ำ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หน้าต้องมีธุระครับจัดงานกีฬาครับโอ้ยป่าอยางมันเมื่องามแท้นี่
ๆระวังพ่อ
คุณครับเบิ้งเปิดไฟสูงให้เบิ้งป่ายาง เปลี่ยนดีแท้ ย้อนผมว่าได้บ่ล่ะนี่ ใช่ละต้นยางมันเป็นไงก่อนเดี๋ยวนี้
ต้นยางก็เอียงบาด มึงดูละต้นยางเอียง
มันเอียงไปตามแสงตัวนั้น
ต้นยางเอียงระบาดนี่
ลงแถวนี่ก็ได้มั้งนี่นี่นี่ที่ลงนี่นะเดินนี่แหละนี่
มองหามองเหมาะ อู้ลูกค้า ว่ามันคำ
มันเป็นรู
ลูกค้าคือพระเจ้า นี่เนี่ยลงซื้อลงซื้อนี่แหละ
อ่า
พระเจ้าคือลูกค้า แล้วรถพ่อจะจอดตรงไหน โอ้พ่อเข้าเข้าเข้าไปจอด ขี่เข้าไปเลย พ่อไม่มาจอดนี่ก็ได้
อ่าถึงแล้วนะครับ เดินหน้าไปก่อนเท่า
เห็นหน้าไปก่อนนะ
พ่ออะไรอีพ่อคือบ่จอดลงนี่รถ
เออเสือโล่งกันอยู่ดิสลีเขาป้องเนี่ยนะ
เข้าบ้านที่วันนึก ที่เขาไม่รู้
อ่ะ ถึงแล้วนะครับโอ้ยสวงอย่างคืองามครับงามแน่แท้นี่
โซล่าเซลล์
อ่ะอ่ะลงมาดู สวัสดีครับเนี่ยบางนานะครับถึงเรียบร้อยครับ โอ้ยคือครับ
โอ้ย
ขอรีวิวหน่อยเด้อค่ะ
อ่าโซลาร์เซลล์เราลงมาเลย
ผมมัน มาหน่อย ไปบ้านบ้านผมก็ที่ได้ขับออกมาทั้งรถไงทั้ง
ค่ะได้ได้ค่ะได้ยินดีค่ะ ส่งถึงที่ค่ะพี่
อยากจะมา ไฟอันนี้เท่าไหร่วะ
โอ้ยมีทีมมีทีมงานมาด้วยครับนนทีมงาน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ล้นหลามครับ
โอเค โอเค แค่นี้แม่ อ่ะกำลังปลดครับปลดปลดปลด เอา